สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Love Story Tarot วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อเขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ เราเลือกใบที่ดึงดูดเรามากที่สุด เดี๋ยวปัก time stamp ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มาที่คนเลือกไพ่ใบที่ 1 หัวข้อ เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน ใบที่ 1 นะคะ ทุกคนก็เป็นหิน rose quartz เหมือนกันทั้งหมดเนาะ โอเค อ่ะ มาดูกันนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตาม เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ได้เป็นใบนี้นะคะ Butterfly Garden ผีเสื้อ ผีเสื้อหลงไหลดอกไม้ คนก็ยังมองดอกไม้เลยนะ แล้วก็พอมองเป็นสมาธิก็มองเห็นผีเสื้อด้วยว่าผีเสื้อก็มาชื่นชมดอกไม้ในมือของเธอเหมือนกัน ใบนี้ มันมีเสน่ห์เย้ายวนใจอะไรบางอย่างด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ ใบที่ 2 แล้วก็มีข้อความ ที่มีอะไรอยากจะบอกด้วย เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน สำหรับคนที่เลือกใบที่ 1 ใบที่ 1 สิ่งที่เขามอง สิ่งที่เขาเห็นในตัวของคนใบที่ 1 เขามองว่าคุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น เป็นคนที่ ชอบค้นหา ชอบตามหา หรือแบบเวลาที่มีความสนใจอะไรบางอย่างนะคะ คุณจะ ค้นหา ข้อมูลต่างๆให้มันลึกซึ้ง มากกว่าแค่ที่เห็น แบบปกตินะคะ บางทีมันเป็นเหมือนการใช้จิตก็ได้นะ ในการหยั่งลึก ถึงความเข้าใจ หรือ ข้อมูลอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ คนเลือกไพ่ใบนี้ ในบางจังหวะที่นิ่งๆ เหมือนเฉยๆ เหมือนไม่ได้อะไรนะ แต่จริงๆแล้ว มันมีอะไรที่คิดอยู่ในหัวเสมอนะคะ แล้วคือเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนฉลาดอะ เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น ในสิ่งที่เราให้ความสนใจ เราสนใจ บางคนอาจจะไปเรียนรู้อะไรบางอย่าง พออยากรู้อยากทำเป็น คุณก็ไปลงเรียนหรือไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เป็นคนที่เหมือนหาความรู้เข้าตัวเอง แล้วก็อยากรู้อะไรที่มัน ชัดเจนลงลึกจริงๆ ไม่ใช่แค่ฉาบฉวยนะคะ แล้วคนเลือกไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดหรือเปล่า Clean it up เนี่ย <laughs> Clean it up เนี่ยนะคะ อาจจะชอบทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดที่ทำงาน หรือเป็นคนที่รักความสะอาดนะ อันนี้คือสิ่งที่เขามองว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักความสะอาด ชอบปัดกวาดเช็ดถู รวมไปถึง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เก็บอะไรที่มันเป็นมลพิษทางจิตใจ หรืออะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ รกหัวสมองเนี่ย คุณจะเคลียร์ทิ้งไป คือไม่เก็บไว้อะ ไม่เก็บเอามาคิด ไม่เก็บเอามาแบบ ฟุ้งซ่านหรืออะไรใดๆนะคะ แล้วก็มองว่า คุณชอบทำแบบนี้สม่ำเสมอ บางเรื่องพอมันเหมือนทับถมอะไรเยอะๆเนี่ย คุณจะเคลียร์ คุณจะล้างออกไป ดังนั้นพลังงานอะไรที่ร้ายๆในตัวคนที่เลือกใบนี้จะไม่ค่อยมี เพราะว่ามันคลีนออกอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความ เข้มแข็ง แล้วก็เป็นนักสู้ตัวยงด้วย เป็นนักจัดการปัญหา มีความอดทนนะคะ Queen of Swords เนี่ย นะ แล้วก็บางจังหวะขี้หึงด้วยหรือเปล่านะ สำหรับคนเลือกใบนี้นะคะ เป็นหญิงแกร่งหรือชายแกร่งก็ได้นะคะ แบบเหมือนเป็นสายในเรื่องของการจัดการปัญหาหรือต่อสู้กับหลายๆเรื่อง แล้วก็บางทีคนเลือกกองนี้อาจจะชอบหลบมุม อาจจะไม่ชอบในเรื่องของการปะทะนะคะ เรื่องบางเรื่องคุณยอมหลบดีกว่าที่จะต้องมาปะทะหรือต้องมาทะเลาะกัน นะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าเราอาจจะชอบปลีกวิเวกไปอยู่ในมุมอะไรของเราอยู่หรือเปล่านะ เวลาคุณไม่สบาย เวลาคุณเจ็บปวดเรื่องอะไรก็ตาม คุณไม่ได้เป็นคนที่ออกมาตีโพยตีพาย ให้คนอื่นรับรู้หรือต้องมาสงสารคุณนะคะ คุณเก็บตัวเอง เก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ย รักษาตัวเอง เยียวยาตัวเอง ไปฮีลตัวเองนะคะ บางจังหวะคุณไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยสื่อสาร บางทีหายไปเลยนะ อันนี้คือ สิ่งที่เขา เห็นนะว่าคุณเป็นคนประมาณไหนเนาะ อ่ะ ทีนี้ในไพ่ใบนี้นะคะ ว่ายังไง ดูสิ มาดูกันนะ Friendship มิตรภาพรักษาสายใยแห่งมิตรภาพไว้ ในความสัมพันธ์ของคุณและชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นอย่างมาก Friendship เขามองว่า คนที่เลือกใบเนี้ยกองเนี้ยเป็นคนที่ มีมิตรภาพสูง มีความเป็นเพื่อนสูง น่าคบหา นะคะ หรือรู้สึกปลอดภัยในการที่จะคบ หรือสบายใจในการที่จะพูดจาอะไรด้วย เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิด หรือบางทีเป็นเพื่อนร่วมทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันได้ด้วยเนี่ย มันเป็นมิตรภาพ มันเป็นสายใยที่มีนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อความซิว่า ถ้าตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่เลือกใบนี้นะ เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ เราแอบเก็บรูปของเธอไว้ในมือถือของเราด้วยนะ ต่อมานะคะ ใบที่2เราเบื่อกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง มันอาจจะมีเรื่องอะไรจุกจิกที่บางที เราทั้งคู่ก็อาจจะแบบ ชอบทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วมันอาจจะทำให้ go so big นะคะ อันนี้คือข้อความที่เขาฝากมาบอกนะคะ ดังนั้นมองว่าคนที่เลือกใบที่1เป็นคนที่ มีความน่าสนใจ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ทำให้ตัวเขาอยากรู้อยากเห็นในตัวเราด้วย รวมไปถึงตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะอยากรู้อยากเห็นเรียนรู้หรือค้นหาอะไรบางอย่างนะคะ นะ เข้าแบบให้รู้ถึงแก่นมันไปเลยอะถ้าเรามีความรู้สึก อยากรู้อะไรบางอย่างนะคะ เรียนหรือทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามนะคะ การงานหรือการเรียนหรือการเล่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนที่รักสะอาดแล้วก็ไม่เก็บพวกขยะทางความคิดหรือขยะทางอารมณ์เนี่ยมาหมกไว้ที่ตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เป็นนักสู้ด้วย บางจังหวะคุณก็แอบไปฮีลใจตัวเองหรือหายเงียบไป นะ หรือบางเรื่องคุณก็ไม่ชอบที่จะปะทะไม่อยากที่จะเผชิญหน้านะคะ แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดี เขารู้สึกถึงมันเป็นความอบอุ่น เพราะว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีๆอ่ะขอบคุณสำหรับคนที่มาเล่น Pick a card นะคะ เดี๋ยวเรา move on ไปที่ใบที่2ค่ะ มาที่คนเลือกใบที่2นะคะ เห็น rose quartz เหมือนกันทั้งหมดเลยนะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาลงจะได้ไม่พลาดกัน มาดูไพ่นะคะ เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน Rose Garden คุณเหมือนดอกกุหลาบอะ ดอกกุหลาบมันทรงพลังใช่ไหม แล้วมันก็มีเสน่ห์มากๆ มันน่าค้นหา แล้วมันก็สวยงาม ดอกไม้มันคือความละเอียดอ่อน โดยเฉพาะดอกกุหลาบมันมีความแข็งแกร่ง แข็งแรงด้วยนะคะ นี่เลยนะ มีเสน่ห์มากเลย เป็นที่ต้องตาต้องใจของหมู่มวลแมลงนะคะ นี่ผีเสื้อ นี่หนอนผีเสื้อนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ แล้วบางทีคนที่เลือกไพ่ใบที่2นี้นะคะ อาจจะชอบใส่สีแดงหรือเปล่า เห็นดอกกุหลาบสีแดงนะคะ หรือสีเขียวหรือเปล่านะคะ แต่มองว่าน่าจะเป็นสีแดงนะคะ หรือว่าตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่ชอบดอกกุหลาบด้วย หรือกลิ่นหอมของดอกกุหลาบ อาจจะเป็น น้ำหอมกลิ่นกุหลาบก็ได้นะคะ ต่อมา ใบนี้นะคะ หยาง แล้วก็8ถ้วยค่ะ The World ค่ะ แล้วก็ใบนี้ แล้วก็การ์ดข้อความนะคะ เดี๋ยวรอเปิดอีกทีหนึ่ง สำหรับคนที่เลือกใบนี้เขามองว่าเราเป็นคนแบบไหน อย่างที่บอกไปนะ คุณเป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ละเอียดละออนะคะ คือดอกกุหลาบมันมีเสน่ห์ มันดูมีพลัง นะ แล้วก็แบบมันมีความเป็นธรรมชาติของมันด้วยนะคะ ณ จุดนี้เนาะ หยางบ่งบอกถึงพลัง การขับเคลื่อน การกระทำ การ action นะคะ คุณมีไฟที่อยู่ในมือเนี่ยนะคะ ในการที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ เป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะ พลังในการที่จะจัดการการทำงานหรือมีอะไรที่คุณคิดคุณอยากจะทำ คือคุณเป็นคนที่ลงมือทำ คุณไม่ใช่เป็นคนที่ล่องลอยนะคะ อันนี้คือพลังเต็มเปี่ยมนะ สำหรับบางคนที่เลือกไพ่ใบนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ แล้ว ยังไงต่อคุณอาจจะเป็นคนที่เขามองนะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากเขา คนละพื้นที่ คนละจังหวัด คนละอำเภอ หรือคนละประเทศได้ด้วยนะคะ มีความห่างไกล หรือบางทีเรากับเขาเนี่ย อาจจะเคยคบหากันมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็เลิกลากันไป หรือมันมีช่วงจังหวะของการที่แยกห่างกันนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการแยกห่างกันได้ด้วย ในตัว8ถ้วยเอง มันเหมือนว่า คุณเป็นคนที่มีความฝันของคุณ แล้วคุณก็ไล่ล่ามันเสมอนะคะ บางจังหวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจหรือเปล่านะ ในตัวของ8ถ้วยนะคะ มันมีบรรยากาศของหม่นๆเศร้าๆอยู่เหมือนกันนะคะ บางเรื่องพอเราทำได้ไม่ถึงเป้าไม่ถึงแบบที่เราต้องการ บางทีเราก็เฟลนะ หรือบางทีเราอาจจะแบบเสียความรู้สึกกับคนได้ง่ายๆ ใครบางคนรับปากแล้วทำตามที่พูดไม่ได้เงี้ย มันจะทำให้คนกองนี้รู้สึกว่า เสียความรู้สึกได้ง่าย เสียใจอ่ะ บางทีเอาเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกไปฝากไว้ที่คนอื่นประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่แบบเชื่อใจในคำพูดของเขานะคะ คุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเนาะ เนี่ยอยู่คนละประเทศกันอย่างเงี้ยนะ The World อ่ะ หรือบางทีเราอาจจะเก่งในด้านภาษาหรือตัวคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ ในสิ่งที่เขามองนะ คุณเก่งคุณเชี่ยวชาญ คุณประสบความสำเร็จ The World บางทีมองว่าตัวคุณสามารถที่จะ พบเจอคนมากมาย แล้วคุณสามารถที่จะเลือกคนเข้ามาในชีวิตได้ คือถ้าอยากออกจากความโสดนะออกได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจอคนมากมาย คุณเป็นคนที่สังคมกว้างเนี่ย The World นะคะ หรือบางทีเรากับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ The World มันหมายถึง การที่อยู่ในสังคมที่ใหญ่ หรือการที่เราประสบความสำเร็จ ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเรียนอะไรก็ตาม มีความสำเร็จ เป็นคนที่ดูดีประสบความสำเร็จนั่นแหละ อ่ะ ต่อมานะคะ ใบนี้ มาดูกันนะคะ playfulness ความสนุกสนาน ความขี้เล่นนี่แหละนะ เขามองว่าคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสนุกสนาน ขี้เล่น ชอบหยอกกระเซาเย้าแหย่ เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดนะคะ เหมือนในสิ่งที่แสดงออกเนี่ย นะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะ ข้อความถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคนกองนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร เราก็ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยให้อีโก้มันนำทางได้นานแค่ไหน เพราะเราเริ่มแพ้ใจตัวเอง ต่อมานะคะ เราอยากขอโอกาสจากเธออีกครั้ง และครั้งนี้เราจะทำมันให้ดีที่สุด สำหรับคนที่เลือกกองนี้บางทีอาจจะเคยคบหากันมาก่อน หรือว่าอาจจะเคยพูดคุยกันมานะคะ แล้วก็มันอาจจะมีบางเส้นทางที่ทำให้พวกเราแยก ห่างจากกันหรือห่างหายกันนะคะ มันก็เป็นข้อความที่เขาฝากมาบอกนะคะ เขาคงแพ้ในเสน่ห์ของเราจริงๆนะ แม่ดอกกุหลาบคนสวย ดอกกุหลาบที่เก่งนะคะ แล้วก็สง่างาม มีพลังนะ โอเค ขอให้คนที่เลือก ไพ่ใบที่2นะคะ มีความสุขแล้วก็สมหวัง เดี๋ยวเรา move on ไปที่ใบที่3กันค่ะ มาที่คนเลือกไพ่ใบที่3 เขามองเราว่าเป็นคนแบบไหน ใบนี้นะคะ ทุกกองก็จะเป็นหินโรสควอตซ์เหมือนกันทั้งหมดนะโอเคอ่ะ วางไว้นะ เรามาดูกันนะคะเขามองว่าเราเป็นคนแบบไหน ได้เป็นใบนี้ Pure Nature ธรรมชาติบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่ดอกกุหลาบนะนี่คือดอกโบตันนะคะ ดอกโบตันบ่งบอกถึงความรักใช่ไหมนะความรัก ความ สุขนี่นะแล้วก็ ห่อหุ้มไปด้วยดอกโบตันนี่นะคะ ธรรมชาติบริสุทธิ์ แล้วก็เป็นดอกโบตันที่เบ่งบานด้วย ท่าทางจะหอมสดชื่นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองว่าคุณเป็นคนแบบไหนเขามองว่าคุณเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะตัวเราเนี่ยนะคะแล้วก็แบบคือดูสวยงามเป็นธรรมชาติโดยที่แบบเหมือนไม่ต้องเติมแต่งสิ่งใดนะคะแล้วเวลาอยู่ใกล้ๆคนที่เลือกใบนี้ก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆหอมเหมือนกลิ่นดอกไม้นะคะสำหรับบางคนอาจจะชอบใส่น้ำหอมกลิ่นที่เป็นดอกไม้ประมาณนี้นะหรือคุณอาจจะชอบใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีแดงได้ด้วยนะคะแล้วก็มีความประณีตในการเลือกเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามบางคนอาจจะชอบดอกไม้ลายดอกก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็แบบผิวพรรณเปล่งปลั่งใช่ไหมนะผิวพรรณเปล่งปลั่งดูน่าหลงไหลนะคะความเป็นธรรมชาติของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่เขาเห็นนะคะ ธรรมชาติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะดังนั้นมองว่าสิ่งที่เขามองเราอยู่นะตอนนี้เขามองว่าคุณมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองสูงนะคะ อาจจะมีนิสัยหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ มันดูแล้วแบบมันไม่ต้องปรุงแต่งมันไม่ต้องแบบเหมือนใครนะคะเป็นตัวของตัวเองนะ ทีนี้ใบที่2นะคะ Brace คำอธิษฐานการขอพร ต่อมา Queen of Wands ต่อมานะคะ Four of Wands แล้วก็ใบนี้ค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกนะคะ2ใบ มาดูกันนะคะ คนเลือกใบนี้ที่เขามองนะคะ เหมือนเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขา เหมือนเป็นคนที่เขาแบบ เคยอธิษฐานว่าอยากจะเจอขอพรขอให้ได้เจอคนแบบคุณแบบนี้แหละแบบที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะหรือบางทีเขาอาจจะมองว่าตัวเราเองอ่ะ เป็นคนที่ชอบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เป็นคนที่อาจจะเหมือนสายมูก็ได้นะแต่แบบไม่ได้มูแบบน่ากลัวนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขามองนะมองเหมือนแบบเราเป็นคนที่มีสมาธิจดจ่อแล้วมันมีความละเมียดละมุนละไมละเอียดอ่อนเนี่ยนะคะ ในทุกย่างก้าวในทุกอิริยาบถนี้พูดยากมากเลยนะ คือละเอียดอ่อนน่ะ มันเป็นพลังงานที่แบบ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะคะ แล้วก็คือมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมา มันเป็นความเป็นธรรมชาติของเรานะคะ เขามองว่าเราเป็นคนแบบไหนเนี่ย คุณเป็นคนที่มีสมาธิ มีสติ คุณเป็นคนที่ ดูมีสมาธินะคะ แล้วก็มีพลังด้วย แล้วก็เป็นเหมือนคนดีๆ ที่เขาเคยขอพร ขอให้ได้พบเจอคนแบบเราในชีวิตนะคะ บางคนอาจจะเคยขอพรว่าขอให้มีคนรายล้อมเนี่ยเป็นคนที่ดีๆ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีๆ หรือให้มีแต่คนที่ดีๆเนี่ยรายล้อมนะ ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมา คือ พรตรงนี้นะ มันเหมือนแบบ อะไรที่ดีๆ ที่เป็นอะไรที่ดีๆอ่ะมันประโคมมาที่เรานะทุกคน แล้วคุณก็เป็นคนเก่งนะ ในสายตาเขามีพลัง เป็นคนกล้าคิดกล้าทำ กล้าแสดงออกนะคะ มีความเป็นผู้นำ และเป็นคนที่สามารถจัดการงานทุกอย่างได้ดี หรือเรียนเก่งก็ได้ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าห้อง เป็นประธานนักเรียน หรืออาจจะเป็นผู้จัดการ หรือทำงานแล้วมักได้เป็นผู้นำอยู่เรื่อยเลยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการสื่อสารที่ดีด้วยนะ ไม่ได้แบบเป็นลักษณะอีโก้นะคะ แต่เป็นการสื่อสารที่ดี มีภาวะความเป็นผู้นำ รู้อกรู้ใจ ผู้ร่วมงานร่วมทีมด้วย แล้วก็รู้ว่าจะทำยังไงให้งานนั้นมันสำเร็จออกมาได้ด้วยดี ด้วยความสามัคคีกัน คุณเป็นคนที่ เขาเห็นว่าเป็นคนที่มีความสามัคคีนะเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุ้นชินกับเรามากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าขาดเราไปไม่ได้เลยนะ จากชีวิตเขานะคะ คุณเข้ากับคนอื่นได้ง่ายๆนะคะ แล้วกลมเกลียวแน่นแฟ้งเนี่ยนะคะ ต่อมานะ เขาเห็นว่าเราเป็นคนยังไงนะคะ เขามองว่าเราเป็นคนยังไง reflection การสะท้อนนะคะ สำหรับใบนี้ บางทีสิ่งที่เขาเห็นมันเป็นภาพสะท้อน เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนเขาเลยนะ คุณน่ะมีบางอย่างที่เหมือนเขาเลย เวลาเขามองมาที่คุณน่ะ เหมือนได้มองมาที่ตัวเอง เหมือนได้มองมาที่ตัวเขาเอง ลักษณะว่าชอบอะไรก็ชอบเหมือนกัน หรือทำอะไรก็ทำเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงเรื่องราวบางอย่างเนี่ย สำหรับบางคนอาจจะเคยมีปัญหาอะไรกันมาหรือเปล่านะคะ เรื่องบางอย่างที่โต้ตอบกันอยู่ บางบริบทเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังทำอะไรที่เป็นการสะท้อนใส่ซึ่งกันและกันอยู่หรือเปล่า สำหรับบางคนประชดประชันหรืองอนอะไรกันอยู่ไหมนะคะ หรือมีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้ เหมือน ต่างฝ่ายต่างอาจจะไม่ยอมกันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ลึกๆมองว่าเขามองว่าเราอะมีลักษณะที่คล้ายเขานะคะ ถ้าเขาดื้อ เขาก็มอง ถ้าเขาดื้อ เขาก็มองว่าคุณก็ดื้อเหมือนเขาเหมือนกัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะมาดูข้อความสิว่ายังไงนะคะ เรากำลังสับสนและไม่รู้ว่าตัวเราเองต้องการอะไร อันนี้คือข้อความที่เขาฝากบอกมานะคะ เรากำลังสับสนและไม่รู้ว่าเราเองต้องการอะไร ต่อมา เธอมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเราอย่างไม่ต้องสงสัย ในความสับสนของเขา เขาก็ตอบเองนะคะ <laughs> ว่าตัวคุณเป็นอิทธิพลสำหรับเขาอะมีอิทธิพลต่อร่างกายและจิตใจของเขานะ เรากับเขาอาจจะทำงานที่เดียวกันก็เป็นไปได้หรือ เรียนที่เดียวกันนะคะ หรือเจอกันบ่อยๆนะคะ มันเลยทำให้แบบ ไขว้เขวในความรู้สึกนะคะ รู้สึกหวั่นไหว นะ กับคนที่เลือกใบนี้นะคะ โอเค ขอให้คนที่เลือกใบนี้มีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก แล้วมาเล่นกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ